ไปดูความเคลื่อนไหวทีมฟุตซอลทีมชาติไทยครับอยู่ร่วมสาย บี กับเวียดนามคูเวตและเลบานอนในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก ครับ สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี จัดพิธีจับสลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้ายที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบหก การแบ่งโถจะคำนวณจากอันดับฟีฟ่าฟุตซอลแรงกิ้งในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเป็นทีมอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลก จึงได้อยู่โถที่ หนึ่ง ร่วมกับอินโดนีเซียเจ้าภาพอิหร่านเบอร์หนึ่งเอเชีย ซึ่งเป็นอันดับ ห้า ของโลก ส่วนอีกทีมหนึ่งญี่ปุ่น อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก การจับสลากแบ่งกลุ่มปรากฏว่าทีมฟุตซอลทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่มบีร่วมกับเวียดนาม ซึ่งอยู่อันดับที่ ยี่สิบหก ของโลก คูเวตอันดับที่ สี่สิบสาม ของโลก และเลบานอนอันดับที่ ห้าสิบสี่ ของโลก ส่วนกลุ่ม เอ ประกอบไปด้วยอินโดนีเซียเจ้าภาพ อิรัก คีร์กิสถาน และเกาหลีใต้ กลุ่ม ซี ญี่ปุ่น อุซเบกิสถาน ทาจิกิสถาน และออสเตรเลีย กลุ่ม ดี อิหร่าน อันดับหนึ่งของเอเชียนะครับ และอันดับ ห้า ของโลกอยู่กับอัฟกานิสถาน ซาอุดิอาระเบีย และมาเลเซีย สำหรับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก จะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รอบแบ่งกลุ่มจะทำการแข่งขัน สอง สนาม ที่อินโดนีเซียอารีนาและอิสโตราเกโรราบุงกาโน หาแชมป์และรองแชมป์กลุ่มผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย โปรแกรมการแข่งขันวันเวลาและช่องทางถ่ายทอดสดจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งภายหลังครับ
ขณะที่ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ ก็เตรียมตัวในการจะลงศึก เอส เอ ที Women's Futsal สองพันยี่สิบห้า นะคะ โดยเฉพาะการจะได้ประโยชน์จากการดวลกับทีมใหญ่ๆ ทั้งบราซิลแล้วก็นิวซีแลนด์ค่ะ ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมต่อเนื่องที่อาคาร เอฟ เอ Thailand เตรียมความพร้อมในการแข่งขันอุ่นเครื่อง รายการ เอส เอ ที Women's Futsal Championship Thailand สองพันยี่สิบห้า ที่จะมีขึ้น สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ ณ Terminal Hall ศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราช จังหวัดนครราชสีมาโดยรายการดังกล่าวนั้นถือเป็นส่วนหนึ่งในการเตรียมความพร้อมของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย ก่อนเข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ระหว่าง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนถึง เจ็ด ธันวาคม และมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ระหว่าง เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม ซึ่งการฝึกซ้อมในครั้งนี้โค้ชโอ ธนาธรสันธนาประสิทธิ์หัวหน้าผู้ฝึกสอน นำทัพนักกีฬาทั้ง สิบหก รายลงติวเข้ม เน้นไปที่การทบทวนรายละเอียดแท็กติกเกมรุกและรับ รวมถึงลูกสูตรต่างๆ ใช้เวลาไป หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที ก่อนการฝึกซ้อมโค้ชโอก็ได้กล่าวว่าตอนนี้สภาพร่างกายความฟิตผู้เล่นเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว มีผู้เล่น สิบหก คนในการลุยทัวร์นาเมนต์ที่นครราชสีมาแต่ต้องตัดอีก สอง คน ก่อนเดินทางไปแข่งฟุตซอลโลกที่ฟิลิปปินส์ ทัวร์นาเมนต์ที่จังหวัดนครราชสีมานั้นเป็นการเตรียมความพร้อมที่สำคัญและมีประโยชน์ เพราะว่าเราจะได้เจอทีมระดับ World Cup ทั้งบราซิลและนิวซีแลนด์ ซึ่งถือว่าแข็งแกร่งมาก โดยเฉพาะบราซิล นี่คือทีมอันดับหนึ่งของโลก มีทั้งความแข็งแรงและการเล่นแบบหนึ่งต่อหนึ่งที่ยอดเยี่ยม ทำให้เราจะได้เห็นว่านักเตะของเราพร้อมแค่ไหนก่อนถึงรายการใหญ่ ซึ่งถ้าเราสู้ได้ดีนั่นจะเป็นการสร้างกำลังใจที่ดีของทีมในการแข่งขัน World Cup ด้วยโปรแกรมการแข่งขันฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยใน เอส เอ ที Women's Futsal Championship Thailand สองพันยี่สิบห้า สิบเอ็ด พฤศจิกายนไทยพบนิวซีแลนด์ สิบแปด นาฬิกา และ สิบห้า พฤศจิกายนไทยพบบราซิล สิบแปด นาฬิกาค่ะ